อย่าลืมนะพี่รักนะไม่น่ารักเลยนะเมื่อกี้
เมื่อคืนที่จังหวัดหนองคายคนเยอะมากเลยนะคะ แต่ขอความกรุณานะคะ รักศิลปิน แล้วก็ทนุถนอมศิลปินด้วยนะคะ อย่าดึงแขนอีหลาแบบนั้นอีกนะคะ เผื่อพลาดขึ้นมาน้องตกเวทีจะยุ่งนะคะ อย่าไปดึงแขนน้องอย่างนั้นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ